จบไปแล้วนะคะ เซตเมื่อสักครู่นี้นะคะเป็นเซตอีสานอีสานส่งท้ายกับสาวอีสานรอรักนะคะน่ารักมากๆเลยเป็นยังไงกันบ้างคะ ง่วงกันหรือยังคะทุกท่านคะ ยังนะคะอ๋อกำลังอยากลุกเลยใช่ไหมคะเดี๋ยวมีสนุกสนานกว่านี้อีกนะคะ สำหรับช่วงต่อไปมีอะไรบ้างคะน้องเกมคะ
ช่วงต่อไปนะครับก็จะเป็นเพลงสนุกสนุกจังหวะม่วนๆนะครับที่ทุกคนเนี่ยสามารถมาร่วมสนุกร่วมจอยเต้นแข่งกับแดนเซอร์เราได้เลยครับ
ค่ะ บอกเลยว่าเพลงในเซตต่อไปนะคะท่านจะหาฟังสดๆแบบนี้ไม่ได้ง่ายๆนะคะเพราะว่าเป็นเซตที่เรียกได้ว่าเป็นอมตะของยุคหนึ่งของบทเพลงลูกทุ่งเลยก็ว่าได้จะมีบทเพลงอะไรนะคะเราไม่รอช้าค่ะน้องเกมค่ะ
ใช่แล้วครับ ใช่ครับ
ทั้งสองคนเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังในช่วงนี้กันนะคะ
ใช่
กับบทเพลงแรกบทเพลงสาวทานซิสเตอร์จากน้องอุ้มบุญค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้พวกเราอีกครั้งหนึ่งครับ
กับบรรยากาศลูกทุ่งลูกทุ่งนะคะบทเพลงจากไม่ได้ศึกษาสาวทานซิสเตอร์จ้ะ ฉันคนเธอเนื้อหน้าตาเธอฟังทรานซิสเตอร์ก็พอใจ ไปไหนก็เอาไปด้วยขึ้นเขาลงห้วยก็เอาไป ฟังเพลงตะลุงบ้านนา ฟังเพลงตะลุงบ้านนาเขาว่าเราบ้าช่างเขาอะไร บ้านนาไม่ก็สเตอริโอไม่มีใช้ ถึงมีนะก็ไม่สนเปิดแต่เพลงสากลนะพุทธบอกไป พวกฉันมันบ้า ชอบทานซิสเตอร์ลูกทุ่งไทย เลี้ยงควายไถนานาเกี่ยวข้าวเปิดฟังกันเอา สบายใจ คุณพ่อฉันชอบฟังข่าวฉันกับพี่สาวไม่สนใจ ฟังเพลงลูกทุ่งบ้านนา ฟังเพลงลูกทุ่งบ้านนาบางทีก็บ้าฟังไป ร้องไป สาวตาซิสเตอร์บ้านนารักฉันไหม รักกันไม่ผิดหวังขอเพลงให้ฟังฉันก็พอใจ หัดร้องเพลงให้เก่งประกวดร้องเพลงวันไหน เราก็ไป เลี้ยงควายไทยนานาเกี่ยวข้าวเปิดฟังกันเอา สบายใจ คุณพ่อฉันชอบฟังข่าวฉันกับพี่สาวไม่สนใจ ฟังเพลงลูกทุ่งบ้านนา ฟังเพลงลูกทุ่งบ้านนาบางทีก็มาฟังไป ร้องไป สาวนาสิสตาบ้านนารักฉันไหม รักกันแต่ไม่ผิดหวังขอเพลงให้ฟังฉันก็พอใจ หัดร้องเพลงให้เก่งประกวดร้องเพลงวันไหน เราก็ไป ขอบคุณค่ะ สำหรับบทเพลงต่อไปพบกับ